ช่วงนี้เขาต้องไปกินข้าวเหนียวกลอยพี่อู๋เคยทานกลอยไหมคะ
หือ กลอย
กลอยจะเป็นในลักษณะของแผ่นขาวๆแล้วมันจะมีความหนึบเหมือนเราเคี้ยวข้าวเหนียวแต่จริงๆคุณผู้ชมกลอยเนี่ยนะคะเขาขึ้นเป็นฤดูกาลนะคะและคนที่จะมาทำข้าวเหนียวกลอยเขาต้องรู้วิธีในการล้างกลอยนะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าล้างผิดวิธีปุ๊บเนี่ยมันจะไปเจอพิษในกลอยค่ะชวนคุณผู้ชมไปดูนะคะเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเขามีการขุดกลอยค่ะนี่แหละค่ะของดีที่ต้องพิถีพิถันในการขุดให้กับผู้บริโภคนะคะโดยพี่บุญธรรมหัวกระโทกค่ะชาวบ้านหนองโบกที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีพร้อมเพื่อนบ้านชวนกันไปเลยนี่ไปขุดกลอยข้าวเหนียวกันที่ป่าท้ายหมู่บ้านเอาไว้รับประทานแล้วก็แปรรูปเป็นเสบียงไว้กินยามต้องการนะคะกลอยข้าวเหนียวจะเป็นลักษณะคือเป็นพืชหัวป่าที่มีลักษณะคล้ายมันให้รสสัมผัสเหนียวนุ่มคล้ายข้าวเหนียวค่ะก็เลยเป็นที่นิยมของชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะเพราะเขาบอกว่าหัวกลอยเนี่ยแหละค่ะจะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีแป้งมากที่สุดสามารถเก็บไว้รับประทานได้หลายเดือนค่ะพี่บุญธรรมเล่าว่ากลอยข้าวเหนียวที่พบในพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะลักษณะจะเป็นเถามีหนามใบแฉกสามชอบขึ้นอยู่ใต้ร่มไม้หากขุดลงไปในดินประมาณสองฟุตก็จะพบหัวขนาดใหญ่บางหัวพี่อู๋หนัก
อ้าวเหรอ อืม
สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมนะคะขุด้ไม่กี่ต้นได้ผลผลิตกว่า
โอ
สี่สิบ กิโลกรัมหัวเล็กที่ติดมาชาวบ้านบอกฉันไม่เอากลับนะต้องกลบฝังดินไว้เพื่อที่ปีหน้าจะมีกลอยขึ้นมาใหม่ตามธรรมชาติค่ะอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมอย่างที่โอปอเล่าไปแล้วโอปอก็เคยเจอพิษจากกลอยมาแล้วนะคะเพราะว่าถ้าใครเนี่ยขุดออกมาแล้วไม่มีความชำนาญสูงกลอยมีสารพิษตามธรรมชาติที่ชื่อว่าไดออสโครีนค่ะหากไม่ผ่านกระบวนการการล้างพิษที่ถูกต้องก็จะทำให้เกิดอาการคือคลื่นไส้อาเจียนหรือใจสั่นได้นะคะโดยภูมิปัญญาชาวบ้านก็จะเริ่มจากการปอกเปลือกกลอยให้หมดจดเลยและเขาจะฝานเป็นแผ่นบางๆโรยเกลือทิ้งไว้ประมาณสามวันจากนั้นเขาจะไปล้างน้ำให้ใสเลยนะคะแล้วก็ยังไม่จบนะจะต้องไปแช่น้ำต่ออีกประมาณสามคืนพร้อมต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันเพื่อที่จะอะไรรู้ไหมคะขจัดสารพิษให้หมดไปค่ะ
ยากเหมือนกันเนาะ
ยากดังนั้นคนทำกลอยเนี่ยจะต้องรู้เคล็ดลับต้องมีความชำนาญอย่างที่โอปอบอกนะงั้นจะไปเป็นสารพิษต่อผู้บริโภคนะคะจากนั้นคุณผู้ชมเขาจะนำกลอยที่แช่น้ำมารีดน้ำให้ออกให้สะเด็ดเลยปัจจุบันเขาจะใส่ถุงตะข่ายแล้วก็ไปปั่นให้แห้งด้วยเครื่องซักผ้าแทนวิธีโบราณ
เออ อืม
ก็จะช่วยประหยัดเวลาแรงงานได้มากเลยทีเดียวเมื่อผ่านทุกขั้นตอนแล้วก็จะเอากลอยสดไปพร้อมในการปรุงอาหารต่อไปชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะนิยมเลยคุณผู้ชมนำกลอยมานึ่งไปคลุกเกลือน้ำตาลและมะพร้าวขูดคุ้นหน้าคุ้นตาหรือยังพี่อู
อ๋อเริ่มแล้ว เริ่มคุ้นแล้ว
ที่เขากินกับข้าวเหนียวอ่ะแล้วก็โรยงารับประทานเป็นของว่างก็จะมีรสชาติแบบหวานมันแล้วก็จะมีความนุ่มหนึบคล้ายกับข้าวเหนียวนะคะ
อืม อ๋อ เพิ่งรู้ ว่าการทำการหามันยากเนาะกว่าที่จะออกมาที่เราเห็นว่าเราพร้อมทานแล้วอะ
และเนี่ยอร่อยมากแล้วปอชอบมากแต่อย่างน้อยนะคะก็ต้องแบบบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงนะต้องไปซื้อกับเจ้าที่เรามั่นอกมั่นใจว่าเขาทำความสะอาดแล้วก็ล้างสารพิษตามธรรมชาติออกไปนะคะ
เออ ๆๆๆ